กะสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องป่ายเบิดสุขุสุคนเนาะมื้อนี้อยู่กับช่อง YouTube ตักท่าแขก จะพามาเบิ่งกำแพงยักษ์หรือว่าภูคันนาท่านผู้ชมอันนี้ก็แคมทางเลยท่านผู้ชมนี่เนาะ บรรยากาศเนาะ แต่ว่าตัวนี้ล่ะเพิ่นบ่ได้เปิดให้แบบอันมีบ่อนนั่น แบบมีป้ายมีหยังข้างในนะอันนี้มันจะอยู่แคมทางท่านผู้ชมแต่ว่าก็เป็นกำแพงยักษ์คือเดียวเราจะพาไปเบิ่งเนาะท่านผู้ชม ว่ามันจะสูงส่ำตัวนั้นหรือบ่นะท่านผู้ชมเนาะ ตัวนี้จะเอิ้นกำแพงยักษ์สองซะกำแพงยักษ์หนึ่งเด้อ สูงแฮงท่านผู้ชม แต่ว่าเพิ่นก็ถางเปิดอันนี้แหละ อันนี้เราบ่ได้เฮ็ดหยังเลยท่านผู้ชมนี่แหละ บรรยากาศแบบดั้งเดิมมันนะนี่ บ่มีใครมาเฮ็ดหยังเลย เบิ่งเลยท่านผู้ชม อันนี้ก็กำแพงยักษ์คือกัน สูงขึ้นเดียวท่านผู้ชมนี่ก็นี่ นี่ โอ้มีเครือไหมท่านผู้ชม มันเสียดายตัวนี้บ่มีทางขึ้นท่านผู้ชม นี่ บรรยากาศ สูงคือกันท่านผู้ชมนี่ก็ แคมทางคือกันท่านผู้ชม นี่ อันนี้ก็สไตล์ต่อเดี๋ยวมาจากตัวนั้นนะท่านผู้ชมนะ นี่ นี่ก็สูงคือกัน อันนั้นเนี่ยจะเป็นทางท่านผู้ชม ตัวนั้นจะมีทางให้ทางให้ขึ้นอย่างดี แต่ตัวนี้เราต้องมุดขึ้นมาเองนะผู้ชมนี่เนาะ ตามทางนี้เนาะมุดขึ้นมา มันก็บ่มีทางไปหลายท่านผู้ชมมัน สูงคือกันท่านผู้ชม ต้นไม้ก็หลายหลาย เอาก็หมุนมาให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะท่านผู้ชมเนาะ อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อท่านผู้ชม ว้าวท่านผู้ชมนี่ก็ นี่เบิ่งมุมเลย โอ้ฮอดเทิงหมดเลยท่านผู้ชมเอ้ย นี่ อันนี้ก็ อันนี้จะเป็นหินขาวท่านผู้ชม นี่เนาะอันนี้มันจะเป็นแบบ เลาะไปนู่นเลยท่านผู้ชมนี่ โอ้ บรรยากาศ บรรยากาศเนี่ยท่านผู้ชมเอ้ย แต่ว่าอันนี้จะบ่มีทางขึ้นนะท่านผู้ชมเอ้ย อยู่แคมทางอยู่แนมมาเห็นแต่ว่าบ่มีทางขึ้น เราต้องได้อันนี้เนาะ บุป่าบุดกมาเอาอีกนะท่านผู้ชมเอ้ย มีต้นซอกต้นสารเนี่ย ท่านผู้ชม เอาก็พาบุมาเบิ่งท่านผู้ชมเอ้ย ก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่อง YouTube ตักท่าแขกในเด้อนี่รถเฮา รถเฮาจอดอยู่หลุมบ่ รถเฮา นะรถเฮาอยู่หลุมบ่ พาบุมาเบิ่ง โอ้อันนี้ก็จะเป็นชั้นท่านผู้ชม เสียดายมันบ่มีทางขึ้นนะท่านผู้ชมนี่ นี่มันก็จะเป็นลืบเป็นชั้น อ่าเทิงๆก็มันจะมีก้อนหนึ่งสูงกว่านี้ เออไปทางนี้ท่านผู้ชม ไปทางนี้มันจะมีก้อนสูงๆเลย ต้นไม้ก็อยากลายนิดนึงท่านผู้ชม โอ้มันมีเครือท่านผู้ชมเว้ย บ่ได้ขึ้นให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะ <laughs> นี่ โอ้ใจตักตะแคกกันนะท่านผู้ชม อยากไปนั่งอยู่นะรู้สึกคัก สูงเลยถ่ายแบบ ถ้าปีนตัวนี้ขึ้นไปฮะถ่ายไปฮะ เห็นฝั่งไทยเลยท่านผู้ชมนี่ นี่ก็จะเป็นชั้นเป็นชั้นขึ้นไปท่านผู้ชมนี่ นี่เลาะนี้ ก็ต่อจากโตกำแพงยักษ์ตัวนั้นนะท่านผู้ชม มันก็อันเป็นกำแพงหรือว่าภูคันนาเนาะ เรียบอ่าพังแม่น้ำของทั้งสองภาคเออทางภาคอันซ้ายท่านผู้ชม อันนี้ก็จะตีนมันท่านผู้ชม ต้นไม้ก็จะลายนิดนึงต้นไม้ก็ เพราะว่าตัวนี้เพิ่นบ่ได้เปิดเด้ท่านผู้ชม ตัวนี้เพิ่นจะบ่ได้เฮ็ดหยังเลยนี่ แบบดั้งเดิมนะท่านผู้ชม เป็นป่าเนาะพวก อันนั้นก็จะเป็นกำแพงยักษ์ก็จะยาวไปในเลยท่านผู้ชม แขกจะพาบุไปเนาะมันก็มีแบบ ทางเขาเจ้ามาแบบตัดไม้ลักหัวอย่างนะท่านผู้ชม เราก็พาม่นไปตามซอกซอยตามนี้ท่านผู้ชม นี่เนาะอันนี้ก็กำแพงลูกเนาะตก อ่า ตกลงมาจากเทิงอันนี้ท่านผู้ชมมันหักเด้ นี่ บรรยากาศก็จะประมาณนี้ท่านผู้ชมตักตะแขกพามาเลาะ เก็บบรรยากาศอยู่ป่าอยู่ดงท่านผู้ชม นี่ นี่ท่านผู้ชม นี่ โอ้ นี่คือมีถ้ำไปท่านผู้ชมเลย นี่เป็นชั้นเป็นชั้นนี่ตัวนั้นเนี่ย นะท่านผู้ชมคือมีถ้ำว่ะ ท่านผู้ชมไปเบิ่งกัน อุ้ย เอ้ย มันมีถ้ำท่านผู้ชม นี่เนี่ยท่านผู้ชมเนี่ย อ่าก้อนอยู่เทิงอ่ะจะเป็นก้อนสูงสูง อันนี้ก็จะยาวไปประมาณห้าหกร้อยเมตรท่านผู้ชม แต่ว่ามันไปบ่ได้นะเราก็เลย พาเบิ่งแถวไกลๆนี้ โอ้วิวในเรื่องนะท่านผู้ชม มันมีอยู่ทางขึ้นนะท่านผู้ชม อ่ามันอยู่ทางหลัง แต่ว่ามันก็หกนะมีแผลจะขึ้นไปเทิงนะ เราก็เลยบ่ได้ขึ้นให้เบิ่งได้ท่านผู้ชมไหม พาเบิ่งไปนี้ อาบุปะบุดงไปแล้วท่านผู้ชม ตักตะแขกพาลุยอย่างเดียวเลย นี่ก็มหัศจรรย์เนาะท่านผู้ชมเนาะเบิ่งหาไปยืนให้เบิ่งเด้อท่านผู้ชมเด้อท่านผู้ชมท่านผู้ชมสุดยอดเบิ่งเลยใหญ่ท่านผู้ชมบรรยากาศแบบต้นไม้โคตรหลายนะท่านผู้ชมแต่เสียดายมันนองรถข้างๆท่านผู้ชมรถใหญ่เลยดูเลยท่านผู้ชมอลังการงานสร้างนะท่านผู้ชมนะโคตรจะใหญ่นะท่านผู้ชมนี่นี่โคตรจะใหญ่แล้วก็ขึ้นไปเทิงนี้ท่านผู้ชมขึ้นไปข้างนู้นพอโอ้เอาพูดละนี่จะสุดทางนี้อันนี้ก็ผู้ปลายไม้พูดละท่านผู้ชมโอ้โอ้ให้พายเบิ่งมุมทั้งลุ่มนะท่านผู้ชมมันสิเป็นจังไดแต่ว่ามุมทั้งลุ่มมันจะเห็นเป็นแบบป่าอย่างเดียวท่านผู้ชมมันจะบ่เห็นเป็นแบบนี้เนาะไปเบิ่งมุมทางลุ่มเลยท่านผู้ชมนี่ท่านผู้ชมมุมทางลุ่มอันนี้จะเป็นแบบอ่าต้นไม้ท่านผู้ชมเนาะมุมทางลุ่มเห็นเนาะเห็นว่าเป็นแบบนี่ท่านผู้ชมนี่นี่มันจะเป็นสันภูนะท่านผู้ชมเนาะทางลุ่มเพราะว่าเพิ่นจะบ่ได้ถางได้หยังเนาะอันนี้นี่เนาะแน่มาแต่ไกลครับบางคนก็บ่ฮู้นึกว่าเป็นป่าท่านผู้ชมเอ้ยที่จริงมันก็เป็นกำแพงเนาะหรือว่าภูคันนาเนาะมันจะเลาะมากะต่อจากกำแพงยักษ์อะไรท่านผู้ชมอันนี้ก็กำแพงยักษ์คือเดียวเนาะมันก็ต่อมาต่อมามีไปหลายท่านผู้ชมอยู่บ้านตักแขกก็มีแต่ว่ามันก็ต่ำๆดอกอะนะท่านผู้ชมบ้านตักแขกมันจะบ่เห็นสูงแบบนี้อันนี้สูงเนาะประมาณสามสิบเมตรหรือว่าสี่สิบเมตรท่านผู้ชมถ้าเราเทียบจากหน้าดินนี่ขึ้นไปประมาณสี่สิบเมตรนะไปเบิ่งหลายมุมท่านผู้ชมนี่ท่านผู้ชมอันนี้มันจะเป็นแบบป่านะแบบต้นไม้บังเลยถ้าเราบ่เข้าไปทางในละเราจะบ่เห็นว่ามีกำแพงเนาะนี่เนาะกำแพงนี่ท่านผู้ชมนี่นี่ก็คือกำแพงยักษ์เนาะมันจะมีแบบยาวๆเลยท่านผู้ชมไปสุดสุดพุ่นแหละท่านผู้ชมจะมีก้อนหนึ่งแบบใหญ่ๆเลยนะท่านผู้ชมนะนะเราพาเบิ่งอยู่เนาะมันบ่เห็นท่านผู้ชมอ่าตอนนี้ก็ตะเวนก็ใกล้จะตกดินนะท่านผู้ชมเอ้ยได้เบิ่งมุมนี้ก็เห็นอยู่เนาะเบิ่งความสูงท่านผู้ชมบ่ขึ้นไปนี่ท่านผู้ชมหาว่าเราเข้าเบิ่งจริงได้ท่านผู้ชมเด้นี่ นี่นะท่านผู้ชมอันนี้ก็จะเป็นข้างทางนะท่านผู้ชมอันนี้ก็จะเป็นบ่อนพักรถพักหยังนะท่านผู้ชมเพิ่นก็มาพักรถพักหยังอ่านั่นจะเป็นทางขึ้นนะท่านผู้ชมขึ้นไปขึ้นเทิงก็เขาว่ามีทางขึ้นอยู่ท่านผู้ชมแต่เราก็บ่กล้าขึ้นเด้เพราะว่าบ่เคยมีไผขึ้นนะท่านผู้ชมส่วนหลายส่วนมากก็บ่มีไผขึ้นส่วนมากท่านผู้ชมเฮาก็อยู่ลุ่มนะท่านผู้ชมนี่ขึ้นไปเทิงหาเฮาแนมไปตัวนี้ก็ห่างจากแคมป์ของประมาณห้ากิโลเมตรท่านผู้ชมสไตล์แบบมันเลียบอยู่อันแคมป์ของนะท่านผู้ชมนะกำแพงนี้ก็ก็ต่อเดียวกับกำแพงยักษ์นั่นล่ะมันจะมีมาสุดเลยท่านผู้ชมเท่าแต่มันจะเป็นบ่อนนั้นสูงบ่อนต่ำนะบางบ่อนก็สูงแฮงบางบ่อนก็ต่ำแต่ว่ามันก็มีมาสุดตลอดท่านผู้ชมอ่าสุดไปฮอดอันนั้นท่านผู้ชมหรือว่าสุดฮอดสะหวันนะเขตพู้นบ่คือว่าส่วนหลายไปก็เห็นตลอดเลยท่านผู้ชมไหมกำแพงอันนี้จะตั้งอยู่แคมล่องแม่น้ำของห่างจากแม่น้ำของประมาณห้ากิโลเมตรแล้วก็ฮอดแม่น้ำของแล้วก็ไปภาคนั้นก็จะเป็นภาคไทยท่านผู้ชมเฮาขึ้นอันนี้หาท่านผู้ชมขึ้นอันนี้แหละขึ้นแน่ไปฮะเห็นเลยฝั่งไทยท่านผู้ชมมันสูงเนี่ยเนาะภาคลาวน่าจะสูงกว่าเพราะว่าเฮาขึ้นกำแพงนี้สูงแฮงท่านผู้ชมสุดท้ายนี้ตักท่าแขกก็จบคลิปไว้ส่ำนี้ท่านผู้ชมก็ฝากกดติดตามด้วยเด้อจะพาไปเบิ่งสิ่งแปลกๆใหม่ๆอยู่ในเมืองท่าแขกของตักท่าแขกนี่แหละเพราะว่าเมืองท่าแขกเฮาก็มันหลายนะท่านผู้ชมนะบ่อนเที่ยวนะบ่อึดนะตักท่าแขกก็ยังบ่ได้พาไปเบิดก็ยังมีหนองปลาผาถ้ำนางแอ่น <laughs> ตักท่าแขกยังบ่ได้พาไปท่านผู้ชมก็มีถ้ำนางแอ่นโอ้มีหลายท่านผู้ชมสุดท้ายนี้ก็จบคลิปไว้ส่ำนี้เด้อฝากกดติดตามด้วยเด้อท่านผู้ชม